สวัสดีครับพี่น้อง วันที่เก้าธันวาหกสี่ครับ มาไกลบ้านครับวันนี้ผึ้งย้ายแถวบ้านย้ายหมดเลยครับ หลายวันแล้วครับไปหาแต่พื้นที่เก่า ไม่ได้ผึ้ง ผึ้งย้ายครับ จะอยู่ก็อยู่จะเป็นเป็นผึ้งเก่าผึ้งเจ้า ผึ้งจับเจ้าครับจับรอ รออากาศดีๆรออาหารด้วย สองอย่างนี่นะครับผึ้งเจ้ากับผึ้งย้าย แถวบ้านแล้วนี่ก็มาไกลบ้านครับ ยังไม่ถึงเป้าหมายเลยมักเจอข้างทางครับต้น มะขาม รังไม่ใหญ่ครับ ข้างทางครับ อู้ครับรังผึ้ง รังนี่ก็ยังไม่ออกจากรังครับพี่น้อง ตีง่ายๆเลย แล้วลมควนดูครับ หนาหนาไม่รู้จะ จับหนาจับหนาวหรือเปล่า ผึ้งหนาวหรือว่าผึ้งแก่สองอย่าง ต้องลมควนดูครับพี่น้อง ดอกไม้ยลาบค้างทางอย่างเยอะ อากาศครึมๆหนาวครับ เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องต้นมะขามง่ายๆเลย โอเค หนาว ผึ้งหนาวผึ้งหนาว ข้างทางไปเลย ยังไม่ถึงจุดหมาย ครับรังผึ้งครับ ยังไม่ยังไม่ออกจากรัง ดอกไม้ลับ ตามทางยังเยอะครับไม่ออกจากรัง ไม่ออกจากรังก็หารังไม่เจอแล้วครับ หลายวันแล้วครับไม่ได้ลงคลิปไม่ได้พึ่ง นี่ขนาดโดนควนยังไม่ออกจากรังเลยครับ โอ้โห กิ่ง ไปแซม กิ่งไปแซมหลังเฉยเลย ตัดก่อน โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หลังแรกครับประเดิม โอ้โหยังไม่ออกจากรัง มันน้ำ โอ้โหน้ำดีเลย รังเต็มพอดีด้วย สวย โอ้โห รังเต็มพอดีครับพี่น้อง กิ่งแทงเข้าไปในรังหน่อยนึง หน่อยเดียวครับไม่เป็นไร หัวน้ำสวยเลย อย่างแรกประเดิมไปเลยสวยๆ ตั้งกล้องครับพี่น้อง โอ้ น้ำสวยดีครับ แจ่มๆรังก็สวย ตั้งกล้องครับ โอเคเลย ดับแล้ว ครบครับแค่นี้แล้วครับ ไม่ต้องย้ายแล้วครับระวังฟืนระวังไฟ ระวังฟืนไฟด้วย ไม่แทง เข้าไปในรังเลย โอ้ย ยิกจริง โอเคแล้วครับ ปาดเลย ถุงสุดท้ายแล้วครับถุงไม้ ซื้อมาเป็นแพ็ค ชุดนี้หมดแล้ว เกสร เกสรหน่อยเดียวครับโอ้โหดอกเครือสะอึก ดอกเครือสะอึกครับสีนี่ โอ้โหเหนียวหนืดดี ตัวก็ไม่ค่อยออกจากล่าง ปัดแล้วปัดอีก อ่ะเดี๋ยวแยก อืมสวย ช้ำๆครับ เหนียวเหนียวดีครับหนาวๆนี่ หนาวเหนียวเหนียว ล้างครับ อืม ไม่ยอมออกจากรังอีก เอ๊ รังสวยๆครับ ไปครับเดินทางต่อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ เดินทางต่อครับ มาแล้วครับพี่น้องเห็นตัวตอมดอกยาครับ เห็นตัวเดียวครับ นี่ก็สี่โมงห้าโมงละ ตัวเดียวก็มีความหมายครับ บางรังเป็นร้อยตัวยังไม่เห็นรังเลย นี่ครับสีขาวอยู่นู่นนี่สีม่วง ดอกไม้ชนิดเดียวกันครับ บินไปเนาะ ดูแวบเดียว หาย แบบสีขาว นี่สีม่วง ดอกไม้อย่างเดียวกัน เห็นตัวเดียวกับ ครูนี่ แวบแวบแวมแวม มีตัวเดียว ดอกสาบเสือก็มีครับนี่ เคยตามแล้วครับเมื่อปีที่แล้วเคยมองตรงนี้ครับ บินไปนู้นบ้านคนครับเป็นกิโลเลยครับ อยู่ต้นโพแบ่งเขาครับ หลังนี้น่าจะต้องสุ่มแล้วครับมีตัวเดียว นี่ดอกสาบเสือครับ โอ้มีนิ่ง เดี๋ยวตามครับพี่น้อง ต้องซูมครับ มีตัวเดียวตัวนี้ ได้เวลาต้มดอกสาบเสือแล้วครับบ่ายโมงแล้ว ถ้าได้ต้มก็ต้มทั้งวันครับ มีอยู่สามตัว ตัวผึ้ง แวบแวมแวม ตัวนี้แหละ เกสรเยอะดี ถ่ายไก่ไม่ได้ ไปเลย ถ่ายใกล้แล้วก็ไปเลย น่าจะอยู่ในป่ายูคา ลองค้นดูครับ รัง ตอมดอกยาอยู่บ้านคนครับกลัวไม่มีน้ำ เลยยังไม่ตี มาหาในนี่ก่อนในป่ายูคาดอกสาบเสือเต็มเลย เห็นรังแล้วครับพี่น้องอยู่ข้างข้างครับ ป่ายูคาอยู่ข้างในนู้น นี่ครับ บินตรงเลียดมาบินไม่สูงนะครับ ทำให้เหนื่อย ก็เดินมาเรื่อยๆครับ มาสุดป่ายูคาพอดีข้างทาง ใหญ่อยู่ครับรังเนี่ย มาลุ้นกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่าครับพื้นที่เนี่ย เดี๋ยวเจอกันพี่น้องทำครบสักครู่ โอเค มาด้านบนครับ ครบเรียบร้อย นำทางไปเลย ว้าว ทำได้สวย รังน่าจะได้ขอบนอกครับพี่น้อง โอ้รังใหญ่เลย เออรังเด็กขอบนอก จับเป็นเดือนเลย ไม่มีใครเห็น โอ้โหน้ำไม่มี น้ำไม่มีเลยน้ำฟอครับ โอ้ รังแรกน้ำดีกว่า ถึงจะเล็กโอ้น้ำฟอ โอ้รัง อีกด้านหนึ่งครับอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เอ้ยรังอย่างใหญ่ เออ รังในขอบนอกครับ จะไม่หวังใส่ลูกเลย น้ำมีอยู่หน่อยเดียวข้างใน อือหือตั้งกล้องครับพี่น้อง โอเค น้ำไม่มีเลย ไม่มีสักหยด ยัง ยังพี่น้อง โอ้รังอย่างใหญ่ ได้แค่นี้ครับได้สองชิ้นครับ น้ำไม่ได้เลยครับ พอเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ ได้ล้างสองชิ้นครับน้ำพื้นที่นี้นี่มีเลย รังใหญ่ซะเปล่า กลับบ้านครับพี่น้องสองรัง